นี่นะครับกระทะไฟไม่เข้านะครับเขาเอาทิ้งมานะครับ เราก็ดูแล้วท่าทางมันน่าจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมเข้าไปดูว่ามันอาการมันเป็นยังไงนะ เราจะได้ซ่อมกันแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำยุ่งยากนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วนะครับมันน่าจะไม่เป็นอะไร คือมาเสียบแล้วมันไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มซ่อมกันเลยนะครับ หม้อกระทะนะครับ หม้อกระทะไฟฟ้านะครับ เวลาเราใช้นะครับมันตัวนี้ขามันนะครับขาตรงนี้ ขาฝั่งนี้เวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วมัน มันใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้นะเวลาเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันมันจะหลวมลุบเข้าไปมันจะเข้าไปเหลืออยู่ขาเดียวนะครับ เขาก็เอาไปทิ้งมานะเขาคงคิดว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ดูรูรูตรงนี้มัน เป็นแผลมันเปื่อยแล้วนะครับ มันอาจจะเกิดจากการสปาร์คของไฟฟ้านะครับมันก็เลย ทำให้รูโบนะครับ เชื่อมเชื่อมไฟไม่ดี เดี๋ยว วันนี้ ก็จะมาซ่อมง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซ่อมยากนะครับ หลายคน อาจจะเคยเจออาการแบบนี้หรือไม่เคยเจอนะครับ มาดูฝั่งขาฝั่งนี้นะ ตรงนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับตรงนี้มันแอน เราจะใช้กาวนี้ครับกาวนี้กาวกาวสองตันนี้ นะครับ ทำให้ รู เขากลับมาใช้ได้อีกนะครับ เอากระดาษทรายนะครับขัด ที่เขาสปาร์กมันน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับตัวสัมผัสตัวนี้มันหลุดนะ ตัวสัมผัสมันมันมันไม่แน่นนะครับเราต้องบีบหาหาวิธีบีบตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกนะครับ บีบบีบตัวนี้เข้าไปให้มันแน่นแน่นนะครับ ยังไม่แน่น ตอนนี้ก็ น่าจะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอากาวสองตันนะครับ กาวสองตัน กาวสองตันแล้วก็จะนี่แหละไฟฟ้านี่นะไม่เป็นไรครับอยู่ข้างในนะครับ นิดเดียวนะครับนิดเดียวกาวสองตัน ถ้ามีกาวตาช้างก็เอากาวตาช้างก็ได้นะครับ นี่ ตอนนี้เราก็เอากาวสองตันนะครับเอาเท่าเท่ากันแล้วก็ ตีตีตีให้เขาเข้ากันนั่นแหละครับ นี่เสร็จ แล้วก็ทานะครับประมาณนี้ กาวสองตันนี่เขาจะแห้งช้าสักหน่อยนะครับเรา ติดไว้ประมาณนี้แล้วก็ ยัดเข้าไปในรูนะครับ เดี๋ยวกาวจะไม่พอ บางทีเราได้มาแล้วนะครับได้หม้อมาเราก็ หาสาเหตุก่อนนะครับ เพราะว่าขาขาตัวนี้มันเป็นขาที่แบบว่า รูรูของเขามันโบนะครับรูรูรูสีดำน่ะมันโบ มัน มันเข้าไปลึกๆเข้าเท่าฝั่งนู้นยังไม่ได้นะเพราะว่า พลาสติกตัวสีดำนี่มันนะครับมัน มัน พลาสติกตัวสีดำมันปูดนะครับมันก็เลย ยื่นออกมาเท่ากันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแต่เราก็ถ้ายื่นออกมาประมาณนี้มันก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็นะครับเอาสายนะครับ สายของเขานะครับมา เสียบเข้าไปให้มันเข้าล็อกของเขาเลยนะครับ เสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับเรามือกด กดตรงนี้ถ้าตอนนี้กาวยังไม่แห้งนะครับถ้าเราเสียบเข้าไปมันจะไหลย้อนไปนะครับมันจะ ไหลเข้าไปข้างใน นี่เราเสียบไว้อย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ รอให้กาวนะครับกาวแห้งอย่างเดียวนะครับ ถ้ากาวแห้งอย่างเดียวก็เป็นว่า ใช้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ ต่อไปเราก็เอา มา ใส่ลงไปนะครับฝาป้องกันนะครับ ตายแล้วเอาน็อตไปไหน อืม ผิดทางนะครับเมื่อกี้ ก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ อันนี้ก็อาการง่ายๆนะครับ เราก็รอให้กาวแห้งอย่างเดียวนะครับ ถ้ากาวแห้งเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็อย่าเพิ่งถอดออกนะครับ เพราะว่ากาวมันยังไม่แห้ง โอเคนะครับ นี่ซ่อมแบบง่ายๆนะครับ ก็เพื่อหลายคนเอาไป ทำเหมือนผมได้นะครับ ถ้ามันรูโบเราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ สรุปว่า ใช้กาวก็ได้ ถ้ามีกาวตาช้างก็ได้นะครับ พอดีวันนี้ผมมีนะครับ กาวสองตัน ก็ โอเคนะครับ งานนี้ ไม่มีอะไรมาก